สรุปว่าตอนนี้คนที่หายไปที่ผมประกาศไป2คลิปกะเห็นแล้วเด้อครับเด้อ เจอตัวเรียบร้อยแล้ว เมื่อเช้านี่แหละได้ข่าวเมื่อเช้านี้นะครับนะ หลังจากที่กะผมประกาศไปมื้อ 2-3 มื้อที่แล้วนะครับเนาะบ่เห็นตั้งแต่วันที่เท่าใดแล้วบ่แน่ใจเพิ่นจะ10มื้อพอดีนะครับพี่น้อง ก็ได้ข่าวว่าตม.จับไปนะครับพี่น้องนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนทางบ้านนะครับเนาะสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องทางเพจสนวรรณษานักล่าเงินวอนนำนะครับเด้อ กามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่สรุปแล้วนะสำหรับอ้ายที่เพิ่นหายไปนะครับ ที่ว่าออกจากห้องไปแล้วบ่กลับบ้านติดต่อบ่ได้ตั้งว่าเป็นอาทิตย์นะผมก็เลยมาประกาศซอยเนี่ยหลายคนเขาเจ้าก็ประกาศตามกลุ่มนั่นกลุ่มนี้นะครับตามเพจนั่นเพจนี้เพิ่นก็ซอยกันคนไทยในเกาหลีนะครับ ผมก็ประกาศไปเอ้ยทั้ง TikTok เอ้ยทั้ง YouTube ทั้งเพจทั้งหยังผมนั่นแหละนะครับซอยๆกันไปคนไทยนำกันนะครับ กับมื้อนี้ก็เลยได้ข่าวผมนี่ก็ติดตามตลอดก็ทักถามพี่น้องเพิ่นมื้อเช้านี่ว่าแต่ยามมื้อเช้ามาผมทักถามโลดได้ข่าวบ่เนาะครับเป็นจังไดเนาะได้ยินข่าวบ่จังซี่นะ เพิ่นก็ว่าได้แต่รอฟังข่าวรอฟังข่าวนะครับว่าที่นี่เอาไปมาก็เลยว่าโอเคแล้วเห็นแล้วจะกลับบ้านเร็วๆนี่แหละมื้อสองมื้อนี่แหละ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับที่ผมไปเห็นคอมเมนต์ใน TikTok คนก็เบิ่ง 200,000 กว่าแล้วในคลิปนั้นนะครับก็ยินดีนำที่เพิ่นจะได้กลับบ้านนะครับทางบ้านเนี่ยก็หายห่วง เพราะว่าเพิ่นบ่เป็นอีหยังเพิ่นย้านนะความหมายคือว่าติดต่อบ่ได้นี่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ทางบ้านญาติพี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงย้านมีอีหยังเป็นไปกลัวว่าจะมีอะไรเป็นไปแต่พอรู้ว่าโอเคล่ะตม.จับไปก็จะได้กลับบ้านเพิ่นก็สบายใจนะครับผมเองก็โอเคผมก็จะได้เฮ็ดคลิปแนวอื่นนะครับผมก็จะได้เว้าเรื่องอื่นนะครับเนาะก็ถือว่าสิ้นสุด <laughs> ภารกิจของผมนะครับผมที่ติดตามข่าวสารนี้มา2คลิป3คลิปนะครับก็ดีใจนำเพิ่นนะน้องชายเพิ่นก็ว่าโอ้ดีใจอยู่อ้ายซั่นขอบคุณหลายๆว่าซั่นนะครับนะบ่เป็นหยังดอกผู้ใดมีเรื่องเดือดร้อนนี่หยังขึ้นชื่อว่าเป็นคนไทยผมก็มีอันใดพอประกาศได้ผมก็ประกาศนะครับแต่บางที่ถ้าเขาจะเอารูปเอาหยังลงนี่ผมต้องขออนุญาตนะครับขอให้มันเป็นเรื่องที่มันจะเป็นประโยชน์กับคนไทยในเกาหลีนำกันผมก็พร้อมที่จะซอยเหลือนะครับซอยประกาศซอยประชาสัมพันธ์ให้ได้แต่ว่าถ้าจะมาให้ประชาสัมพันธ์หรือว่าให้ปรับมาประจานผู้นั้นผู้นี้อันนี้ผมก็บ่เอานะครับผมบ่ว่านำประจานผัวประจานเมียกันนี้ผมบ่เอานำบ่ว่านำนะครับนะให้เสียมาให้ผมประกาศนี่บ่ได้แต่ว่าถ้าอันใดที่มันเป็นประโยชน์ต่อสังคมช่วยเหลือกันคนไทยในเกาหลีนี่ผมก็ยินดีที่จะประกาศให้นะครับก็หลายอย่างหลายแนวในเกาหลีคือว่านั่นล่ะเดี๋ยวนี้มัน ตม.เขาเจ้าก็เข้มงวดนะครับเนาะกันอายเราก็อาจจะออกไปเนี่ยหาทางกลับบ้านบ่ถูกแล้วก็อาจจะมีคนเห็นข่าวเห็นหยังในรูปเพิ่นก็เลยสิส่งตม.หยังประมาณนี้นะครับรายละเอียดผมก็บ่รู้แต่รู้แน่ๆว่าคือตม.จับ จะได้ส่งกลับบ้านแล้ว มื้อสองมื้อนี่ละนะครับผมก็ดีใจนำพี่น้องทั้งบ้านที่เพิ่นเป็นห่วงย่านลูกเพิ่นเป็นอีหยังจังซี่นะครับเนาะ มาฝากแค่นี้ละเดี๋ยวสิได้เฮ็ดแนวอื่นสิได้เว้าแนวอื่นแล้วบัดที่นี้ <laughs> ผมก็ลุ้นคักลุ้นแน่ว่าตื่นเช้ามาก็ถามหาโลดยามมื้อแลงก็ยังทักถามเพิ่นอีกอยู่นะคุณยุ้ยก็ว่าโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้ออ้ายเด้อว่าซั่นก็ขอบคุณทุกคนนั่นล่ะคนไทยในเกาหลีเฮาที่ซอยกระจายข่าว นะครับคนไทยนำกันเนาะครับเนาะมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ช่วงนี้ก็ผมก็จะลงคลิปสั้นๆแบบนี้ล่ะ ผมก็บ่โอเคเพราะผม โรงงานผมก็บ่โอเค โรงงานใหม่กับเพิ่นก็พาผมไปเบิ่งแล้ว ผมจักสิได้อยู่สิได้ไปผมบ่ทันรู้ผมก็พ่อผมตอนนี้นะครับฝากพี่ฝากน้องแค่นี้นะครับเด้อขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนเลยเสียไปลงใน TikTok พร้อม นะครับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ มันสิพาไปเบิ่งโรงงานใหม่ โรงงานใหม่มาทางวัดไทยเลยตัวนี้
차량 단속 구간입니다.
นี่แม่น้ำวัดไทยอยู่นี่ใกล้ฮอดวัดไทยแล้วนี่ พามาเบิ่งโรงงานใหม่นี่วัดไทยซอวันแทกุกซอวัน
어디가?
쭉 가요. 여기 여기. 예, 태국 여기. 여기. 여기 여기.
아, 요거?
네. 예, 태국 서원이에요.
오.
<laughs> 여기. 네. โอ้มาทางนี้เฉยป่ะ มาทางนี้เฉยเลยครับวันนี้โรงงานใหม่สิพาไปเบิ่งโรงงานใหม่ แต่ว่าผมกะ ใครวะ ผมคือสิบ่ได้มาหรอกเพราะว่า
전방에
อันถ้าจะมาก็ต้องคุยกันให้มันรู้เรื่องกันนะกับเฒ่าแก่นะ สิมา พาผมไปซื่อๆบ่ได้ดอก เพิ่นสิไปพาไปเบิ่งโรงงานใหม่ ที่ลูกพี่ผมสิมาอยู่ครับพี่น้องลูกพี่ก็
전방에
รู้แล้วว่าลูกพี่คือบ่มาอยู่แล้วโอ้ค่ายทหารบ่นี่
구간입니다. 전방에 과속 방지턱이 있습니다.